สวัสดีครับ พบกับก๊วยเจ๋งเด็กเลี้ยงกุ้งแล้วนะครับ อันนี้ก็เพิ่งไปสุ่มทอดมานะครับ นี่เพิ่งสุ่มทอดมา ทอดตั้งหลายรอบกว่าจะได้เนี่ย น้ำเพิ่งเริ่มยุบนะครับ ลองทอดมาลองชั่งกิโลดูนะครับ นี่ครับ ลองชั่งดูอ่ะมา เดี๋ยวเราเทน้ำออกก่อนเนาะ
ไม่มีตะกร้าใส่นะ
มาอ้วนจับหน่อยจับกล้องเลย
ตรงไหนอะ เปล่าเปล่าเปล่า มาแล้ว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 
นี่ครับ ได้ทำการเทน้ำออกไปแล้วนะครับ ถังอันนี้ ถังอันนี้หนักหนึ่งกิโลสี่ขีดนะครับ อันนี้กุ้งมีกี่ตัว สาม หก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ตัวนะครับ สิบสี่ตัว สิบสี่ตัวถังถังอันนี้หนักโลครึ่งนะครับ อันนี้ กุ้งสิบสี่ตัวนะครับ อันนี้มันโล สองโลครึ่ง สองโลครึ่งนะ อ๋อเท่ากับอยู่ประมาณสิบสี่สิบห้าตัวโลนะครับ อันนี้นะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวลองลองจับเอากุ้งวางวันนี้แทนได้เลย อาจจะไป โอ้ยกุ้งหนี สี่ หก แปด สิบนี่ครับสิบตัว สิบสอง เนี่ย อันนั้นสิบสองตัวนะครับสิบสองตัวก็โลนะครับใช่ป่ะ น่ะโลสิบสองตัว ไม่ใช่สิบสี่ตัวแล้วอันนี้อีกสองตัว เออล่วงว้าย ได้ฮะ นี่ใส่เพิ่มไปสองตัว
โอ้ยแรงดีแรงดี
เท่าไหร่ ขึ้นมาอีกสองขีด ก็ประมาณสิบสาม สิบสองถึงสิบสามตัวโลนะครับ โดยเฉลี่ยนะครับโดยเฉลี่ย อันนี้ลงผู้ล้วนนะครับ ผู้ล้วนหลังจากน้ำท่วมนะครับก็ไม่รู้ว่าจะเหลือเยอะหรือเปล่านะครับก็ลองเอามาชั่งดูแล้วเดี๋ยวก็ทำการปล่อยแล้วนะครับ โอเค ปล่อยในบ่อแล้วปล่อยในกระทะ
<laughs>